ตอน สระอือ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเต๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเต๋ามาในตอนสระอือค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้กับสระอือกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆ พร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
กือ อ่านว่า กออือ กือ คือ อ่านว่า คออือ คือ ถือ อ่านว่า ถออือ ถือ มือ อ่านว่า มออือ มือ รือ อ่านว่า รออือ รือ กออือ กือ คออือ คือ จออือ จือ ดออือ ดือ ตออือ ตือ ถออือ ถือ นออือ นือ บออือ บือ ผออือ ผือ มออือ มือ ยออือ ยือ ลออือ ลือ สออือ สือ หออือ หือ ออือ อือ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สระอือไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูเต๋ามีเพลงสระอือมาฝากเด็กๆ กันด้วยนะคะ ไปฟังเพลงกันเลยค่ะเด็กๆ
เรา เรา เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือ มือ คือ สื่อ คือ อือ มีอเคียงข้าง ดู ดู ดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืน ปออือนอปืน นอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย
จบลงไปแล้วนะคะ กับเพลงสระอือ แล้ววันนี้คุณครูเต๋าก็มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ จะเป็นอะไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพและคำ ให้เด็กๆฝึกเขียนสระอือ และหัดอ่าน เสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูเต๋าดูด้วยนะคะ